สวัสดีค่ะ คลิปนี้โอจะมาทำไข่ตุ๋นให้ต้นบุญนะรอต้นบุญเดี๋ยวต้นบุญจะกลับมาจากโรงเรียนละตอนนี้ก็ เที่ยง15 นาทีละโอก็จะเตรียมทำไข่ตุ๋นโอเพิ่งแบบว่าทำงานบ้านเสร็จใช่ไหมแล้วก็ อาบน้ำล้างหน้า <laughs> แต่งตัวแล้วก็เป่าผมแห้งแล้วเพิ่งผมเพิ่งแห้งเนี่ย แล้วก็จะมาเตรียมทำกับข้าวไว้รอต้นบุญก็คือจะทำไข่ตุ๋นนะคะก็อย่ามาดูกันนะว่าโอทำไข่ตุ๋น ง่ายๆสำหรับเด็กคนใหญ่ก็กินได้อะ เนี่ยค่ะก็จะใช้ไข่ประมาณสัก3-4ใบยังไม่แน่ใจว่า4ใบมันจะเยอะไปไหมเดี๋ยวลองตอกดูก่อนเพราะมี ถ้วยนี้แค่นี้เองนะกระจิ้วริ้วหนึ่ง วันนี้ต้นบุญไปโรงเรียนก็ได้ทำงานบ้านได้ทำความสะอาดบ้านได้ ซักผ้า ซักผ้าไป2เครื่องแล้วตากเรียบร้อยละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เตรียมรีดได้เลย เพราะว่าต้นบุญไปโรงเรียนอาทิตย์ละแค่2ครั้งแค่นั้นเอง ตั้งแต่ ล็อกดาวน์เนี่ยเนาะ ล็อกดาวน์ครั้งแรกไม่ได้ไปเลย นี่ได้ไปแล้ว เราก็จะตีไข่นะ ตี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  แล้วก็ใส่ พริกไทยอะ ใส่พริกไทยเนาะนิดนึงสำหรับเด็กไม่ต้องเยอะแค่หอมๆแล้วก็ เกลือค่ะ เกลือนิดนึง ไม่ต้องเค็มมาก เพราะว่า เดี๋ยวจะใส่ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนิดนึง ก็ตีนะ แล้วมีอันนี้อยู่ ผมมีมันฝรั่งที่ต้มมาให้ต้นบุญแล้วต้นบุญยังกินไม่หมดเลยลูกนึงแล้วก็มีแครอทแล้วก็มีต้นหอม ใส่ไปเลยเขาจะได้ถ้าเขาไม่กินกับข้าวเขาก็กินไข่ตุ๋นเล่นๆอย่างเงี้ยได้ ก็ตี ให้มันเข้ากันเนาะ แล้วตอนนี้โอก็จะใส่ น้ำมันนิดนึง เราใส่น้ำมันตัวนี้ เพราะว่ามันมีโอเมก้า3ด้วย มีโอเมก้า3ด้วย โอก็จะใส่น้ำมันตัวนี้ ใส่ไปเลย เยอะไปเลย ไม่เป็นไร ก็ประมาณ ช้อนหนึ่งค่ะ เราก็จะใส่น้ำนิดนึง ก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะ นี่ ก็ประมาณนี้ แล้วโอก็ จะตั้งไฟแล้วค่ะ แค่ขยับกล้องแป๊บนึงนะ ตั้งน้ำ แล้วตั้งน้ำแล้วก็ปิดฝา รอจนมันเดือดอะค่ะ รอจนมันเดือดแล้วก็ ถือว่าสุกเลย ง่ายมาก เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะไข่ตุ๋น ก็ประมาณ 5 นาที 4 นาที 5 นาที ก็สุกแล้ว โอ้สุกแล้ว แต่ว่ามันจะร้อนอยู่จะออกมายังไงเดี๋ยวทิ้งไว้ในนี้สักแป๊บหนึ่ง ให้มันอุ่นๆนิดนึงแล้วเดี๋ยว รับต้นบุญแล้วเดี๋ยวค่อยออกแล้วก็ให้ต้นบุญกินเนาะ ค่ะเสร็จแล้วไข่ตุ๋นง่ายๆง่ายมากเลยถ้าใครอยากจะไปลองทำก็ไปลองทำได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสิ
Ey, lass das.
นะสนุก
Na gut, aber lass ich nicht.
สวัสดีครับสิสวัสดีครับสวยๆ
Philly Lily Cake.
สวัสดีครับสวยๆที่
Philly Lily Keep.
สวัสดีครับ
Hier Kabakub. Du Savi Kap.
เออสวัสดีครับนะ มาม่าสวัสดีค่ะยาคอบสวัสดีครับ
Hum.
กินดีๆ
Hum. Hum.
อร่อยไหมไข่ตุ๋นนะ นั่งกินคนเดียวดีๆได้ไหมเดี๋ยวแม่มาแม่ไปบ้านย่าแป๊บแม่ลงไปเอาบ้าน ไปบ้านย่าแป๊บนะ แม่ขึ้นมาแป๊บเดียวนะ มาม่ากินซุปเอ้ยมาม่ากินซุปโอมาขวดซะ
Ja.
โอเค
Mami.
Mama, ich will nicht diese, ich will Reis. Ich will Reis nur. Ich will nicht nicht. Ich will nicht diese und ich will nicht diese. Ich will nur Reis.
จะกินเอาข้าวไม่เอาไข่ ไม่เอาอันนี้ก็ไม่ต้องกินอันนี้เลย
Mama, ich habe keinen Hunger. Ich will noch eine.
โอ้ กินข้าวก่อนแล้วค่อย iPad
Mama, ich will noch keinen Hunger.
อ่ะ
Ich will keinen Hunger mehr.
Do bisschen noch.
Aber nur.
Oder Eis.
Ja, ich mag alles liebsten.
Ja, alles liebsten, ja?
Mama, ich will meine Mama setzen.
Bei Mama sitzen, okay, komm. จะนั่งกับแม่อีกตัวก็ยังกระช้างอ่ะเอาไปละ
Du holst Eis wie ein Jakob.
กินข้าวก่อน
Mama,
ต้องกินข้าวก่อนลูก
ich will Ei essen. Ich will nur Ei, nur essen, Eis essen. Ich will diese Eis.
กินข้าวก่อน Welche Eis nimmst du? เยอะข้าวไม่กิน จะกินไอติม
Cow, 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 cow.
ข้าว มานั่งนี่ โอ้ย
Ich
อิ่มจริงเว้ย
will hier.
Hier sitzen bei Mama sitzen hier. เอา dann sitzt Mama hol mal den Teller.
Ja.
แม่ไปเอาจานให้ ให้แม่ไปเอาถ้วยใส่ให้ เอานั่งนี่ ตกลงจะกินหรือว่าจะเล่น หาอ้วน มานั่งดีๆ นั่งนี่
Naked. Naked. Ich fliege hier.
เนี่ย
Ich will nur meine Mama sitzen.
Ja, ich komm. Ich hol mal den Löffel und
Und Kartoffel. <laughs> Und Kartoffel, Mama. Und Kartoffel, Mama. Und Kartoffel. Und Kartoffel, Mama.
Mhm.
พอไหมแค่นี้พอป่ะ พอมั้งเนาะ กินเยอะอ้วนเป็นหมูแล้ว อร่อยไหม ขอบคุณครับยัง Hat danke gesagt?
Danke.
Bitte.
Und aus. Und aus, Mama.
Auf, welche auf?
Handy aus.
Also Handy auf und nicht mehr. ปิดสมมติบอกให้ปิดมือถืองั้นปิดมือถือแล้วนะ ปิดเลย แล้วสวัสดีครับยัง bye bye สิ bye bye Tschüss Tschüss sag mal tschüss
Tschüss.
Tschüss.